สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาสวัสดีวันตรุษจีนกันนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้มีความสุข ความดีงาม พบแต่สิ่งที่สมปรารถนา สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ ค่ะก็อยู่กันเนาะนะเดี๋ยวปีเดี๋ยวปีนะคะ ก็อยู่กันเรียกว่าเหมือนกับว่าได้พบญาติพี่น้องเนี่ยได้พบกันทุกปีทุกปีเลย ได้พบกับความสดชื่นความ เฮงเฮงรวยรวยกันนะคะ ปีนี้ก็ขึ้นต้นปี ฉลูแล้วนะคะ ถ้าของไทยก็ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ค่ะก็เป็นปีฉลูที่แสดงถึงความมั่นคงมั่งคั่งนะ มีความอดทนสูงนะ บากบั่นมีมานะนะคะ นะชอบความเงียบสงบไม่ชอบใครจุกจิกกวนใจเลยนะ นะแต่ก็ก็ แบบว่าเหมือนคนใจดีอย่างเงียบสงบใจจะอย่าให้โมโหนะ โมโหแล้วน่าดูเลยนะคะ ค่ะ ก็ถึงอย่างไรก็เป็นปีฉลูที่ทะยานไปสู่ความก้าวหน้านะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าวันวันที่สิบเนี่ยวันจะ จ่ายวันที่สิบเอ็ดวันไหว้นะคะ วันที่อาจารย์คุยเนี่ยวันไหว้ แล้วก็วันที่สิบสองเนี่ยวันตรุษจีนนะคะ วันเที่ยวเลยจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวนี้ติดโควิดนะคะ เราก็ทำอะไรที่เป็นมงคล สิ่งที่ไม่เป็นมงคลเราก็อย่าทำนะคะ เช่นอย่ากวาดบ้านโหชอบเลย อย่าสระผมอย่าตัดผมนะคะนะอย่ากวาดบ้านอย่าสระผมอย่าตัดผมนะคะ อย่าร้องไห้อย่าพูดคำหยาบนะคะนะอะไรที่ไม่เป็นมงคลอย่าทำเลยนะ อย่าใช้ของแตกของร้าวหรือว่าของมีคมเดี๋ยวจะบาดมือเอานะ แล้วก็ อย่าไปเข้าห้องนอนคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าใส่ชุดขาวดำแน่เลิกเลยนะใส่สีแดงสีแดงนะคะค่ะก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นมงคลพูดจาไพเราะนะคะพูดแต่ สิ่งที่เป็นมงคลพอเจอหน้ากันก็แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะพูดไปทั้งปีเราก็ยิ่งรวยเราก็ยิ่งแข็งแรงนะคะค่ะตอนนี้ปีฉลูเนี่ยปีชงคือปีมะแม่นะคะตอนนี้อย่างปีที่แล้วเนี่ยปีชวดปีชงคือปีมะเมียนะคะปีหน้าปีอะไรปีขานปีชงคือปีวอกอย่างเงี้ยนะคนที่คนที่ชงด้วยกับปีเจ้าของบ้านเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าจะนะแบบว่าถ้าเจอถ้าเจอแบบถ้าอย่างคน ปีมิตรเนี่ยนะอย่างปีชวดเนี่ยเขาเป็นมิตรกับปีมะโรงเนี่ยปีมะโรงโชคดีแล้วปีฉลูนี่เป็นมิตรกับปีมะเสงมะเสงโชคดีแล้วปีขานี่ก็เป็นมิตรกับปีจอเนี่ยปีจอจะโชคดีละนะคะนะนะอย่างปีเถาะนี่ปีกุลนะปีมิตรนะปีมะเมียนี่ปีมิตรคือปีมะแม่ปีวอกปีมิตรคือปีระกานะคะส่วนปีชงเนี่ยเอาชงปีเดียวพอนะคะปีปีชวดเนี่ยปีชงคือปีมะเมียนะคะปีฉลูคือปีมะแม่ที่ชงนะปีขานคือปีวอกนะแรงมากเนี่ยปีนี้นะแล้วก็ปีเถาะคือปีระกาปีมะโรงคือปีจอแล้วปีมะเสงคือปีกุลนะคะอันนี้ปีชงตอนนี้เราจะแก้ยังไงแน่นะเอออย่างอย่างปีปีนี้อ่ะปีฉลูนะเราก็เตรียมแก้เลยนะคนที่ปีมะแม่จะโดนหนักหน่อยปีอื่นๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากลางๆนะนะอันนี้เราก็ไปดูว่า ฉลูเนี่ยเขารักอะไรนะเราก็รักด้วยอย่างนั้นเลยเขาก็โอ้คนนี้นะเราไม่ชอบขี้หน้าเลยแต่เขารักเพื่อนเราเนี่ยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนเราเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาอย่างนี้แต่ปีปีฉลูนี่ก็ชอบงูเล็กไว้ให้พกงูเหรอไม่อยากพกเลยอย่างเงี้ยนะงูเล็กเนี่ยนะเป็นรูปภาพก็ได้เป็นรูปปั้นหรือเป็นอะไรเล็กๆก็ได้นะคะรูปรูปภาพก็พกไว้เลยในกระเป๋าตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็พกเอาไว้ตั้งไว้เอามีรูปภาพแปะอยู่ที่บ้านในบ้านก็ได้นะคะที่ทำงานก็ได้โต๊ะโต๊ะนั่งก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะเอาที่ที่เราเราไม่กลัวนะบางคนกลัวงูไงนะแต่ถ้าเป็นการแก้เนี่ย งูเล็กคือปีมะเสงเนี่ยเขาจะเป็นมิตรกับปีฉลูนะเราปีมะแม่เนี่ยซึ่งฉลูจะเล่นงานเราแน่นอนแล้วนะแต่เรามีเพื่อนเขาอยู่นะคะพอเรามีเพื่อนเขาอยู่เขาก็จะไม่มาเล่นงานเรานะแต่ทีนี้ว่าปีมะเสงเนี่ยเราเราไปพบปีมะเสงอะแต่เราเกิดปีกุล <laughs> นะแต่เราเกิดปีกุลเนี่ยปี ปี มะเสงเขาไม่ถูกกับปีกุลนะคะแล้วเราเอาเขามาพกเนี่ยเออกัดเราตายเลยนะคะเราก็มีเรื่องเดือดร้อนนะคะเราก็อย่างนี้เลยอ่ามะเสงเนี่ยเราจะเอามาเพื่อแก้ เพื่อแก้อ่ามาแม่เขาแก้ใช่ไหมตอนนี้เรา เราไม่ใช่ปีชงเราหนึ่งเราก็ไม่แก้ก็ได้ข้อสองเราก็เอาเราก็เอาฉลูกับมะเสงนะมาตั้งคู่กันเลยให้เขาเล่นกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะก็วิธีแก้เนี่ยเราก็แก้เพื่อหนึ่งเพื่อความสบายใจของเรานะคะเพราะทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นโลกสมมุติหมดนะนะก็ เราก็ ความหนึ่งเป็นความสบายใจของเราสองถ้าเขาเกิดขึ้นจริงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ช่วยเรานะคะนะคะ เป็นมันเป็นศาสตร์นะเป็นศาสตร์ที่ที่แบบโบราณกาลเนี่ยได้ตั้งไว้กล่าวไว้นะได้เขียนจารึกไว้นะเราก็ทำไปนะคะเพราะว่าเอ่อเรา อยู่บนโลกใบนี้นะเราได้ศึกษาศาสตร์ต่างๆมากมายเนี่ยโดยเฉพาะโหราศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ที่แบบว่าโอ้ไม่รู้ว่าว่าคิดขึ้นมาได้ยังไงนะชีวิตของคนเราเนี่ยเพราะโหราศาสตร์เนี่ยไม่เคยทำนายใครผิดเลยนอกจากคนทำนายผิดเองนะคะค่ะเป็นศาสตร์ที่ทำนายได้อย่างแม่นยำนักหนาเลยนะ ชีวิตคนเนี่ยที่ที่อาจารย์ดูมาไม่เคยว่าไม่เคยว่าโหราศาสตร์ทำนายใครผิดเลยนะแม้แต่คนเดียวนะคะค่ะก็มีคนบ่นว่าไปดูที่นั่นที่นี่ไม่เห็นแม่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เราก็ค่อยๆดูไปนะดูใครดูให้เราไม่แม่นเราก็ไปเรียนเองเลยแล้วเราก็จะรู้ว่าว่าวิชาโหราศาสตร์หรือว่าศาสตร์ต่างๆศาสตร์เร้นลับต่างๆเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ที่แม่นยำมากนะคะศาสตร์ของจีนนี่ก็ศาสตร์ปีนี่ขนาดดูแบบระยะ สองปีสองปีนะห่างกันเนี่ยค่ะท่านก็แม่นยำนะคะค่ะเราก็หาทางนะเวลาชงเนี่ยเราก็เอาชงปีเดียวนี่แหละอย่าไปชงเยอะๆนะชงเยอะๆเดี๋ยวงงนะคะปีนี้ก็ชงกับปีมะแม่เราก็พกงูเล็กซะนะเฉพาะปีมะแม่นะแต่ปีอื่นไม่ต้องแต่ถ้าเราอยากชอบงูเราก็อยากเล่นอย่างแต่แต่ปีกุลห้ามเล่นนะคะเพราะปีกุลเนี่ยไม่ถูกกับปีมะเส็งนะคะค่ะใน ใน วันเดี๋ยวไปดูวันตรงนู้นอีกแล้ว <laughs> ในวันตรุษจีนนี้นะคะวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนนี้ก็มีวันมงคลสองวันที่มงคลมากนอกจากวันพระนะคะก็คือวันตรุษจีนนะคะแล้วก็วันวาเลนไทน์นะวันแห่งความรักนะคะอาจารย์ได้คุยไปแล้วเนาะแหมความรักของคนเนี่ยมันเยอะแยะเลยมันสุดที่จะกล่าวนะคะแต่ขอแต่ก็อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมองความรักคือความสุขแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วนะคะและพร้อมที่จะให้สิ่งดีๆนะแก่ทุกๆคนนะคือความปรารถนาดีให้ความรักคือความสุขและความปรารถนาดีละกันนะคะค่ะเช่นเดียวกันในวันตรุษจีนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็มองทุกอย่างรอบตัวเราให้เต็มไปด้วยความรักและก็ความสุขนะคะเพื่อชีวิตของเรานะสุขภาพของเรานะคะเพราะว่ามันเป็นการบำรุงธาตุนะบำรุงธาตุดินน้ำไฟลมของเราเนี่ยที่ประกอบกันเป็นร่างกายของเราเนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะเราเป็นคนมีความสุขนะคะและก็ สิ่งอันนี้ก็จะเป็นกระแสนะเป็นกระแสให้เราเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะได้พบแต่สิ่งที่ดีงามและก็เป็นคนมีโชคมีลาภนะคะในวันตรุษจีนนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ